สวัสดีครับนักเรียนเรามาเจอกันในคลิปหมายเลข 12 นะครับอันนี้จะมาพูดเรื่อง ปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์ด้านชีวภาคของประเทศไทยนะครับก็พูดง่ายๆคือ คาบที่แล้วนะครับเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะเรื่องไบโอมต้นพืชอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยภาพรวมแบบเป็นความรู้ทั่วไปไปแล้วทีนี้ในคาบนี้เราก็จะลองมาเรียนรู้กันนะครับว่าลักษณะพืชพันธุ์ทางธรรมชาติแบบเจาะลงไปเลยของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีหน้าตาอย่างไรนะครับมีลักษณะแบบใดอย่างไรบ้างนะครับคาบนี้อาจจะสั้นๆหน่อยไปเร็วๆนะอันแรกเลยเรามาดูก่อนว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีลักษณะของพืชพันธุ์ธรรมชาติลักษณะของป่าไม้หรือทุ่งหญ้าแบบไหนบ้างป่าชนิดที่หนึ่งเลยที่เราต้องมาทำความรู้จักนะครับก็คือป่าไม่ผลัดใบคำว่าไม่ผลัดใบแปลว่ามันค่อนข้างเป็นป่าที่มีความชุ่มชื้นมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปีทำให้มันเนี่ยไม่ต้องทิ้งใบนะครับอาจจะมีน้ำหล่อเลี้ยงจากต้นน้ำลำธารในภูเขาหรืออะไรก็ตามนะครับป่าพวกนี้เนี่ยชนิดที่1เลยนะครับเขาเรียกว่าพวกป่าดิบ ป่าดิบก็มีกลุ่มประเภทแยกย่อยลงไปเช่นพวกป่าดิบชื้นนะครับป่าดิบแล้งนะครับป่าดิบเขานะฮะป่าพวกนี้เนี่ยอาจจะขึ้นตามหุบเขาริมน้ำนะครับหรือไม่ก็แหล่งน้ำบนภูเขาหรือไม่ก็อาจจะขึ้นตามที่ราบก็ได้ที่มันอาจจะมีน้ำหล่อเลี้ยงเยอะหน่อยทำให้มันไม่ต้องผลัดใบนะครับป่าพวกนี้พบในภาคใต้บ้างนะครับภาคเหนือภาคกลางจริงๆพบได้ทุกภาคแหละครับแต่ภาคใต้จะมากหน่อยนะครับไม้ที่พบในป่าเหล่านี้เช่นไม้มะค่านะครับเคยได้ยินไหมไม้โมงไม้ยางไม้พยอมไม้ตะเคียนแดงไม้สนนะครับนะฮะลองไปเสิร์ชรูปดูว่าไม้แต่ละชนิดหน้าตาเป็นอย่างไรจริงๆแล้วประเภทแยกย่อยของมันนะครับป่าดิบชื้นนะครับป่าดิบแล้งป่าดิบเขาเนี่ยมันจะต่างตามระดับความสูงนะครับถ้าดิบชื้นจะขึ้นในระดับที่ไม่สูงนะครับไม่สูงมากใกล้พื้นโลกหน่อยแต่ถ้าเป็นป่าดิบแล้งจะขึ้นสูงขึ้นไปหน่อยนะครับถ้าป่าดิบเขาส่วนใหญ่จะขึ้นใกล้ๆยอดเขาก็จะพบในพวกภาคเหนือหน่อยนี่ป่าชนิดที่1นะครับป่าชนิดที่2ครับเป็นป่าที่เรียกว่าป่าสนเขานะป่าสนเขามีลักษณะเป็นป่าโปร่งนะครับจะอยู่ในระดับความสูงประมาณ200ถึง 1,800 เมตรจากระดับน้ำทะเลอันนี้จะพบมากหน่อยในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม้สำคัญคือพวกสน2ใบสน3ใบอันนี้ลองไปเสิร์ชรูปดูนะครับนี่คือป่าชนิดที่2เดี๋ยวเราค่อยมาดูแผนที่ว่าป่าแต่ละชนิดขึ้นที่ไหนนะครับอ่ะแบบที่3เราเรียกว่าป่าชายเลนอันนี้จะคุ้นๆนะครับป่าชายเลนเนี่ยก็ต้องพบตามดินเลนดินเลนส่วนใหญ่จะพบที่ไหนดินเลนเนี่ยคือดินนะครับดินที่แม่น้ำนะครับเอามากองไว้บริเวณชายฝั่ง มันเป็นดินเลนคือดินตะกอนนะครับที่แม่น้ำมันพาออกมาแล้วพอแม่น้ำเนี่ยมันไหลลงสู่ทะเลมันทิ้งดินเหล่านี้นะครับตกตะกอนทับถมไว้บริเวณปากน้ำหรือบางทีมันก็สะสมอยู่ตามแนวชายฝั่งที่มันมีแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงภาคกลางก็จะมีมากหน่อยดินเลนเหล่านี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ก็จะทำให้มีต้นไม้เนี่ยมาขึ้นเป็นลักษณะของป่าชายเลนต้นไม้ที่ขึ้นในบริเวณป่าชายเลนซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำกร่อยผสมน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็มีดินเหนียวลักษณะดินเลนขึ้นอยู่มากเนี่ยก็จะเป็นพวกไม้โกงกางนักเรียนเคยได้ยินไหมครับไม้โกงกางไม้ประสักไม้ตะบูนนะครับไม้แสมทะเลนะครับลำพูนลำแพนพวกนี้จะเป็นไม้ที่ขึ้นในป่าโกงกางป่าโกงกางเนี่ยก็ต้องพบในพื้นที่ภาคใต้แน่นอนเพราะว่ามีแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลภาคตะวันออกมีแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลนะครับบางส่วนของภาคกลางเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แม่น้ำโดยเฉพาะยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลลงสู่ทะเลนะครับนะมันต้องมีองค์ประกอบคือมีแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลถึงจะพบพื้นที่ดินเลนพบป่าชายเลนนะครับถัดไปป่าพรุป่าพรุนี่คือป่าที่เขาเรียกว่าเป็นป่าบึงน้ำจืดพบในไหนเขาบอกพบในพื้นที่ที่เป็นป่าแล้วมีน้ำท่วมขังและเป็นน้ำจืดแล้วก็มีดินเลนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นดินเลนที่ไม่ได้เกิดจากแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลไม่ได้เป็นน้ำจืดผสมน้ำกร่อยแต่เป็นน้ำจืดอย่างเดียวเลยนะครับเป็นป่าแช่น้ำให้นึกภาพเป็นป่าแช่น้ำส่วนมากพบมากในภาคกลางภาคใต้นะครับไม้สำคัญเช่นไม้กกนะครับไม้อินทนินน้ำหว้าไม้จิกนะครับไม้โศกน้ำไม้หวายพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้ชอบน้ำนะไม้น้ำนะครับขึ้นในที่ที่เป็นป่าพรุนะครับอันนี้เนี่ยพวกนี้ยังป่าไม้แบบไม่ผลัดใบหมดเลยนะครับอีกอันนึงป่าไม่ผลัดใบแบบป่าโปร่งแบบริมหาดทะเลก็คือป่าหาดนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นไม้ที่ขึ้นใกล้ๆกับทะเลชายฝั่งนะครับขึ้นบริเวณดินทรายชายฝั่งอะไรเงี้ยนะครับชายหาดก็จะเป็นลักษณะว่าอาจจะเป็นไม้พุ่มนะครับต้นมีลักษณะลำต้นคดงอนะครับใบเนี่ยจะค่อนข้างมีลักษณะหนาแล้วก็แข็งทนความเค็มของเกลือที่มาจากความชื้นในทะเลได้นะครับไม้สำคัญที่ขึ้นพวกนึกภาพชายหาดเนาะเคยไปเที่ยวแบบบางแสนนะหรือไปเที่ยวชายทะเลแล้วก็จะพบว่าไม้ที่มันขึ้นบริเวณชายหาดเช่นสนนะครับเขาเรียกว่าสนทะเลหรือต้นหูกวางก็จะพบต้นโพทะเลต้นกระทิงต้นตีนเป็ดทะเลพวกนี้เป็นลักษณะไม้ที่จะขึ้นตามริมชายหาดก็เป็นป่าไม้ชนิดไม่ผลัดใบอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะทั้งหมดตรงนี้ไล่ไปคือตระกูลไม่ผลัดใบถ้าตระกูลผลัดใบในประเทศไทยป่าที่สำคัญนะครับอันที่หนึ่งเลยอันนี้ต้องจำดีๆเขาเรียกว่าป่าเบญจพรรณนะฮะป่าเบญจพรรณป่าเบญจพรรณเป็นป่าไม้ที่ลักษณะเป็นป่าโปร่งนะป่าโปร่งแปลว่าต้นไม้ก็ขึ้นห่างๆกันไม่เบียดเสียดกันใช่ไหมครับจะได้มีพื้นที่ในการดูดน้ำขึ้นมาจากดินได้มากนะครับลักษณะคือจะขึ้นในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย เนาะดินร่วนปนทรายซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีลักษณะพื้นที่ที่เป็นดินร่วนปนทรายเนี่ยเยอะในหลายภาคเพราะฉะนั้นป่าเบญจพรรณจะพบในหลายๆภาคของประเทศไทยภาคอะไรบ้างที่พบภาคเหนือนะครับภาคกลางภาคอีสานเนี่ยก็พบมากภาคตะวันออกก็พบไม้ที่สำคัญนะครับเช่นไม้สักนะครับเห็นไหมต้นสักต้นประดู่แดงต้นมะค่านะครับต้นโมงต้นตะแบกต้นแดงแล้วก็ไม้ไผ่นะครับเป็นป่าที่ค่อนข้างแห้งๆแล้วก็มีไม้สำคัญซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยขึ้นเยอะนะครับอันนี้เป็นป่าเบญจพรรณอีกป่าหนึ่งเขาเรียกว่าป่าเต็งรังนะครับป่าเต็งรังเนี่ยมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อตามแต่ละท้องถิ่นเช่นป่าแดงเรียกป่าแดงก็ได้นะครับหรือไม่ก็เรียกว่าป่าแพะ ป่าแพะก็ได้ป่าโคกก็ได้ลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นป่าโปร่งนะคล้ายๆกับเบญจพรรณเพราะว่ามันเป็นป่าไม้แบบผลัดใบนะครับมันจะเป็นป่าโปร่งคือต้นไม้ขึ้นห่างๆกันแล้วก็พบในพื้นที่ที่เป็นดินร่วนปนทรายเหมือนกันนะครับนะแต่จะมีลักษณะต่างจากเบญจพรรณตรงที่ว่าส่วนใหญ่จะขึ้นตามที่ที่เป็นเนินเป็นดอน นะเป็นเนินเป็นดอนคือมันเป็นที่สูงหน่อยเป็นที่โคกก็ได้ครับที่โคกก็คือที่สูงหน่อยนะครับไม่ได้ขึ้นตามที่ราบตามปกตินะครับส่วนใหญ่พบในภาคเหนือภาคอีสานไงเพราะภาคเหนือภาคอีสานมันมีลักษณะเป็นที่เนินที่ดอนที่ราบสูงนะครับไม้ที่พบเช่นนะไม้เต็งเห็นไหมมันเลยชื่อป่าเต็งไงป่าเต็งรังคือไม้เต็งนะครับไม้รังนะครับไม้พลวงไม้พยอมไม้ติ้วนะครับไม้แต้วไม้แดงก็เลยเรียกป่าแดงหรือพวกต้นสมอไทยนะครับนี่คือไม้ที่พบในป่าเต็งรังหรือป่าแดงป่าโคกป่าแพะพวกนี้นะครับนะอันนี้เป็นตระกูลของไม้ที่ผลัดใบในประเทศไทยนะครับที่พบหลักๆก็อาจจะ2อันนะครับที่พบเยอะหน่อยทั่วๆไปป่าไม้ของประเทศไทยนะครับในปัจจุบันเรามีการจัด ตั้งสิ่งที่เรียกว่านโยบายป่าไม้นะครับนโยบายป่าไม้คือการที่ภาครัฐเข้ามากำหนดดูว่าป่าทั้งหมดทั้งมวลในประเทศไทยนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับจำนวนพื้นที่แล้วมันควรจะต้องมีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ในประเทศทั้งหมดนะครับนักเรียนลองเดาสิครับว่าเป้าหมายของประเทศเรานะครับจากนโยบายที่รัฐเขาคิดกำหนดขึ้นมาเนี่ยเขาอยากให้ประเทศเราเนี่ยมีพื้นที่ป่าไม้เนี่ย ทั้งหมดสักกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด สมมุติว่าพื้นที่ทั้งหมด 100% นะครับ 100% เราอยากให้มีพื้นที่ป่าไม้กี่เปอร์เซ็นต์ตัวเลขที่ปัจจุบันรัฐเขาคิดไว้นะครับคือ 40% เลยนะครับ 40% แปลว่ารัฐบาลคิดว่าเนี่ยในพื้นที่ 100% ต้องมีป่าไม้ 40 ถามว่าปัจจุบันมีถึงไหมนักเรียนรู้ไหมว่ามีถึงหรือเปล่าลองคิดดูน่าจะไม่ถึงนะครับน่าจะไม่ถึงแต่เขาวางเป็นนโยบายไว้แปลว่าเขาคิดไว้ว่าต้องเกิดแบบนี้ นะครับนักเรียนจินตนาการนะถ้าย้อนเวลาไปสักเป็น100 ปีที่แล้วเนาะนะทั่วประเทศไทยเราคงจะเต็มไปด้วยป่าไม้นะฮะโอเคไหมยุคอยุธยาอย่างเงี้ยป่าไม้เต็มไปหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้โลกมันไม่เหมือนเดิมละประชากรมันเยอะขึ้นมันมีการหักล้างถางพงเต็มไปหมดเลยมีการสร้างเมืองมีการเอาพื้นที่มาทำการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันพื้นที่ป่าไม้มันต้องลดน้อยลงนะครับแล้วมันก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเห็นว่าเฮ้ยมันน้อยลงเรื่อยๆถ้ามันน้อยลงไปจนท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะหมดเลยหรืออาจจะเหลือน้อยเปอร์เซ็นต์มากๆมันมีปัญหานะเพราะป่าไม้เนี่ยมันเป็นตัวรักษาสมดุลทางธรรมชาติเป็นต้นกำเนิดของสัตว์ป่าเป็นต้นกำเนิดของแร่ธาตุในดินแล้วก็มีประโยชน์นานาชนิดเลยนะครับเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำลำธารด้วยอะไรด้วยเราจะปล่อยให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆแบบไม่ควบคุมไม่ได้เพราะนั้นรัฐบาลเลยต้องกำหนดขึ้นมาว่าเราต้องช่วยกันนะครับภาครัฐภาคเอกชนประชาชนต้องช่วยกันทำไงก็ได้ให้มีการสร้างพื้นที่ป่าขึ้นมาประเทศไทยเราต้องฟื้นฟูป่าทำให้ป่ามีสัดส่วน 40% ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วปัจจุบันยังไม่ถึงแต่เราต้องทำให้ถึงปัจจุบันมีสักประมาณเท่าไหร่นะครับครูขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่คือรัฐบาลเขาประเมินมาเขาตรวจสอบมานะครับปัจจุบันนะ ถ้าเอาแบบภาพรวมนะครับพื้นที่ป่าของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 31% นะครับมีอยู่ที่ตัวเลข 31% แต่ละภาคเนี่ยมีมากน้อยไม่เท่ากัน แต่คิดรวมแล้วเนี่ยคือ 31% ใกล้เป้าหมายแล้วอีกประมาณ 10% นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีโครงการเรื่องของการปลูกป่าการเพิ่มจำนวนพื้นที่ป่าเรื่องของการระงับไม่ให้มีการบุกรุกป่ามีการทำเขตอุทยานมีการทำเขตป่าสงวนเพิ่มเติมเพื่อทำให้พื้นที่ป่ามันได้ถึง 40% ตามนโยบายป่าไม้ของไทยนะครับอ่ะทีนี้ เอามาดูนะว่าใน 31% นะครับถ้าคิดเป็นพื้นที่ไร่คือเท่าไหร่ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย100นะ100ล้านไร่นะ100ล้านไร่นักเรียนลองดูนะครับครูให้รูปนี้มาดูนะเห็นว่าพื้นที่ป่าส่วนใหญ่ยังมีมากในภาคเหนือใช่ไหมกับภาคตะวันตกเขียวเข้มเลยจะเยอะหน่อยนะครับแต่พอมาเป็นภาคกลางก็จะกลางตอนบนก็ยังมีแต่พอมาเป็นกลางตอนล่างกับภาคอีสานจะน้อยละ ภาคใต้ก็มีบางส่วนใช่ไหมครับแต่ภาคเหนือภาคตะวันตกก็จะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับนะ100 กว่าล้านไร่ปัจจุบัน 31% ของพื้นที่ทั้งหมดในประเทศไทยเรียนลองดูกราฟอันนี้ครับสถิติพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยครูเอามาให้ดูจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันลดลงไปเยอะแล้วในสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนตั้งแต่ปี 2510 กว่าเนี่ยนะครับแผนภาพนี้คือ 2516 ใช่ไหมครับนะมันก็ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่สังเกตว่ามันก็มีช่วงที่ฟื้นคืนกลับขึ้นมานะปัจจุบันก็ไล่ๆมาอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ติดกันหลายปีแล้วจริงๆแล้วแปลว่าอะไรครับแปลว่าในอดีตเนี่ยเราคงมีการบุกรุกหักล้างถางพงเยอะกว่านี้แต่ปัจจุบันเราก็มีการบังคับใช้กฎหมายหรือมีความตระหนักมีการให้การศึกษานะครับเพิ่มเติมมีการอนุรักษ์ป่าเพิ่มเติมมีการปลูกป่าอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้พื้นที่ป่าเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจากในอดีตนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป้าหมายคือจะต้องเพิ่มให้ได้ถึง 40% นะครับ อ่ะอันนี้ดูชนิดของป่าในประเทศไทยนะครับทำเป็นไดอะแกรมให้ดูของแต่ละภาคไล่เรียงกันไปนะครับลองดูเนาะอันที่1ภาคเหนือนักเรียนลองกด pause ดูก่อนแล้วลองอ่านไดอะแกรมตัวนี้นะครับดูภาพนี้ซิภาคเหนือเนี่ยป่าไม้เยอะเห็นไหมและบายสีออกมาเนี่ยคือทั้งเขียวทั้งน้ำตาลทั้งอะไรหลากหลายสีเลยมันมีป่าไม้เยอะนะครับเพราะว่ามีภูเขาเยอะพื้นที่เขาเนี่ย มันบุกรุกยากมันไปหักล้างถางพงเพื่อเอามาทำพื้นที่การเกษตรยากไงถูกไหมเพราะฉะนั้นต้นไม้เลยยังเหลือเยอะคือตัดไม้ในป่าตามภูเขามีไหมมันมีนะแต่คือส่วนใหญ่ตัดเพื่อเอาไม้ไปขายหรืออะไรเงี้ยลักลอบก็มีนะครับแต่ไม่ได้ค่อยทำลายป่าจนมันเหี้ยนมันเตียนไปหมดเลยเพื่อจะเอามาเพาะปลูกไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นในภาคอื่นเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นภูเขาเยอะคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไปเพาะปลูกถูกไหมไม่ค่อยไปเพาะปลูกตามพื้นที่บนภูเขาเขาจะมาปลูกตามพื้นที่แอ่ง หรือตามหุบเขาด้านล่างเพราะนั้นไอ้ตรงที่มันขาวๆเนี่ย เดิมมันก็คงเป็นป่าไม้แหละแต่ปัจจุบันถูกทำไมถูกหักล้างถางพงกลายเป็นพื้นที่การเกษตรหมดแล้วกลายเป็นเมืองกลายเป็นที่ตั้งของชุมชนส่วนที่มันยังเขียวๆอย่างน้ำตาลอยู่เนี่ยมันก็คือตามเขาซึ่งเราไม่ค่อยไปตัดจนมันเหี้ยนเท่าไหร่ก็มีการทำป่าไม้เล็กน้อยหรือลักลอบกันจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นป่ายังเยอะอยู่ลองสังเกตในรูปครับ ป่าอะไรเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นป่าแห้งๆใช่ไหมครับนะจะเป็นป่าดิบแล้งป่าดิบเขาป่าดิบสนอะไรก็ว่าไปนะครับนะส่วนใหญ่ป่าในภาคเหนือจะเป็นป่าอะไรนักเรียนลองดูสิครับมันจะเป็นป่าพวกป่าแห้งๆซะส่วนใหญ่พวกป่าดิบเขาใช่ไหมป่าดิบแล้งอะไรอย่างเงี้ยครับป่าสนเขาซะส่วนใหญ่เนาะอันนี้คือภาคเหนือนะครับป่าไม้เยอะหน่อยถัดไปดูภาคใต้นะภาคใต้เห็นไหมว่าต่างจากภาคเหนือละพื้นที่สีขาวเยอะก็คือพื้นที่ที่ป่ามันหายไปแล้วนะครับแต่ป่าที่ปรากฏในภาคใต้เนี่ยจะเป็นป่าที่มีลักษณะพิเศษเลยคือป่าสีเขียวเข้ม ใช่ไหมฮะป่าสีเขียวเข้มคือป่าดิบชื้นป่าดิบชื้นคือพวกป่าดงดิบเลยอ่ะป่าที่มันมีแมกไม้ขึ้นเยอะๆใช่ไหม tropical rainforest ครับเนี่ยก็จะพบในภาคใต้นะครับมีความชุ่มชื้นมากนะครับส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะสังเกตว่าไอ้ตรงที่มันเขียวจัดๆมันจะวางตัวในแนวเหนือใต้ด้วยคือเป็นเส้นตรงดิ่งลงมาดิ่งลงมาจริงๆมันวางตัวตามแนวเทือกเขาของภาคใต้นะครับนะก็จะขึ้นมากก็เหมือนกันอ่ะขึ้นมากในเทือกเขานะครับจะถูกบุกรุกจากมนุษย์เนี่ยน้อยนะครับภาคกลาง สังเกตภาคกลางนะภาคกลางเนี่ยป่าไม้หายไปเยอะมากเห็นไหมเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับส่วนใหญ่แล้วกลายเป็นที่ราบที่มนุษย์เนี่ยมาทำไมมาปักหลักใช้ชีวิตอยู่มาสร้างชุมชนเมืองมาใช้พื้นที่เพื่อทำการเกษตรเพราะที่ราบเยอะเพราะนั้นเดิมอาจจะมีป่าไม้เต็มเลยแต่ตอนนี้โดนหักล้างถางพงหายไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ตรงขอบขอบของภาคนักเรียนสังเกตไหมขอบขอบ นะครับตรงขอบๆก็คือมีป่าพวกอะไรพวกป่าดิบชื้นป่าดิบเขาป่าเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็เป็นพื้นที่ขอบๆที่เป็นบริเวณเขตภูเขาด้วยภาคกลางจำได้ไหมเคยพูดให้ฟังว่าถ้าขอบตามจังหวัดที่อยู่ขอบๆนะครับเช่นอุทัยธานีนะครับหรือถ้าเป็นฝั่งตะวันออกเช่นจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดลพบุรีพวกนี้เป็นพื้นที่ที่มีภูเขานะฮะมีภูเขาอยู่แล้วพอมีภูเขาก็มีป่าอยู่ป่ากับภูเขานี่จะอยู่คู่กันนะครับแต่ตรงไหนเป็นที่ราบป่าก็โดนทำลายนะครับถัดไป นะภาคตะวันตกภาคตะวันตกคล้ายๆภาคเหนือป่ายังเหลือเยอะนะครับเทือกเขามีเยอะป่าก็มีเยอะตามเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญนะครับลองดูว่ามีป่าชนิดไหนบ้างไล่เรียงไปนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกครับภาคตะวันออกนะภาคตะวันออกเนี่ยคล้ายๆภาคใต้เห็นไหมจะมีป่าสำคัญอยู่คือไอ้ป่าดิบชื้นเนี่ยนะป่าสีเขียวเข้มเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตามแนวเทือกเขานะครับโดยเฉพาะแนวเทือกเขาจันทบุรีกับขวาสุดเลยตรงจังหวัดตราดคือแนวเทือกเขาบรรทัดนะครับหรือทิวเขาบรรทัดก็จะมีป่าขึ้นอยู่เหมือนกันนะที่เหลือก็เป็นที่ราบที่เป็นที่ตั้งของชุมชนเมืองและพื้นที่การเกษตรนะครับต่อไปภาคอีสานป่าน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นที่ราบสูงนะครับเป็นที่ราบสูงดินก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยความอุดมสมบูรณ์ต่ำหน่อยนะครับป่าก็จะไปขึ้นตามแนวเทือกเขาของภาคนี้ซึ่งภาคนี้เป็นภาคที่นะครับเทือกเขาเนี่ยมันจะอยู่ทำไมนะอยู่ด้านรอบนอกขอบนอกใช่ไหมครับขอบด้านตะวันตกกับขอบด้านใต้ขอบด้านตะวันตกก็พวกแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์ขอบด้านใต้ก็แนวเทือกเขาดงรักเนี้ยนะฮะก็จะป่าก็จะไปขึ้นแถบตรงนั้นแล้วก็ถ้าตอนกลางก็จะมีแนวเทือกเขา ภูพานนะครับก็ป่าก็จะอยู่ตรงนั้นที่เหลือเนี่ยป่าก็จะน้อยหน่อยเป็นภาคที่มีประชากรอาศัยหนาแน่นแล้วก็ที่ราบตรงที่ราบสูงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาทำการเกษตรกันซะเยอะนะครับป่ามันก็หายไปเยอะนักเรียนลองดูนะว่ามีป่าอะไรบ้างเนี่ยอย่างในภาคเนี้ยความอุดมสมบูรณ์ความชื้นน้อยป่าพวกประเภทป่าดงดิบเงี้ยนะฮะป่าดิบชื้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีน้อยเนาะถามว่าทุกวันนี้ป่าไม้ลดลงเพราะอะไรมาจากสาเหตุหลักๆประมาณ4เรื่อง4ด้านนะครับด้านที่1เลยก็อย่างที่บอกประชากรมันเยอะนะครับโลกปัจจุบันมันไม่เหมือนสมัยอยุธยาแล้วไงคนมันเยอะสมัยอยุธยานี้มีประชากรเท่าไหร่ นะครับอาจจะไม่กี่แสนคนนะฮะอย่างเก่งก็หลักล้านต้นๆอะไรเงี้ยปัจจุบันประชากรไทยเนี่ย65ล้านนะครับคนเยอะก็ต้องใช้พื้นที่เยอะขึ้นในการดำรงชีพใช้พื้นที่เยอะขึ้นในการเพาะปลูกเพื่อเอาอาหารมาหล่อเลี้ยงคนเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมีการทำไมหักล้างถางพงเพราะนั้นป่าตามที่ราบปัจจุบันกลายเป็นอะไรหมดละกลายเป็นแปลงเกษตรกลายเป็นที่นานะครับกลายเป็นที่ไร่ที่สวนนะครับเอามาเพาะปลูกเพื่อหล่อเลี้ยงคนเพราะนั้นเนี่ยคนเยอะขึ้นพื้นที่ป่าต้องลดลงอยู่แล้วนะครับอันที่2บางทีเนี่ยก็มีการบุกรุกป่าเพื่อจับจองมาทำประโยชน์เรื่องอื่นที่ไม่ใช่ประโยชน์ในเรื่องของการเพาะปลูกด้วยเช่นปัจจุบันถ้าจังหวัดไหนเป็นจังหวัดท่องเที่ยวมีการรุกป่าเพื่อเอาพื้นที่ป่ามาทำรีสอร์ทอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยในภาคเหนือเต็มไปหมดเลยนะครับบางทีเขาเป็นป่าซะอุดมสมบูรณ์สวยงามเลยแต่เดี๋ยวนี้คนเป็นฮิปสเตอร์ใช่ไหมครับชอบไปเที่ยวตามแบบภูเขาสวยๆใช่ไหมแล้วก็รุกป่าเข้าไปทำรีสอร์ทเสียหมดเลยนะครับเยอะแยะอย่างเช่นที่ม่อนแจ่มนักเรียนเคยดูข่าวไหมครับนะที่ว่าปัจจุบันต้องมีพวกกรมอุทยานอะไรต่างๆเขาต้องเข้าไป ไปรื้อรีสอร์ทก็มีนะครับว่าผิดกฎหมายเนี่ยไปสร้างในเขตอุทยานที่เขาประกาศว่าห้ามมาใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ของคนก็เยอะนะครับทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยมันลดลงนะครับอย่างที่3เนี่ย มนุษย์เรานะครับนะนานวันเข้าก็ลุกป่าเพื่อทำการเกษตรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าต้องเอามาหล่อเลี้ยงประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นในพื้นที่ป่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆโดยเฉพาะป่าในที่ราบนะครับส่วนอันที่4นะครับเหตุผลที่4คือไฟป่านี่ก็เป็นปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติว่า ไฟป่าเดี๋ยวนี้นะฮะเกิดขึ้นมากขึ้นทั้ง สาเหตุจากธรรมชาติ แล้วก็ทั้งที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ด้วยคือเราเคยเล่าเรื่องโลกร้อนไปจำได้ไหมปัจจุบันโลกร้อนมีการวิปริตผันแปร ของสภาพภูมิอากาศทำให้เวลาแล้งบางทีมันก็แล้งยาวนานใช่ไหมครับแล้วเวลาเกิดไฟป่าขึ้นในช่วงฤดูแล้งไฟป่าดับยากมากนะครับเป็นภัยพิบัติที่ป้องกันหรือระงับยับยั้งนะครับหรือทำให้มันยุติเนี่ยยากมากเกิดขึ้นทีนึงเป็นเดือนๆนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการลดลงของพื้นที่ป่าเนี่ยมากหรือบางทีเนี่ยไฟป่าไม่ได้เกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติชนิดที่ว่ามันเกิดขึ้นจากโลกร้อนแต่มันเกิดจากฝีมือมนุษย์ก็มีคือเผาป่าเพื่อเอามาใช้ประโยชน์เอาพื้นที่มาใช้ประโยชน์ในเรื่องต่างๆก็มีนะครับทำให้พื้นที่ป่าปัจจุบันมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะนี่คือสาเหตุหลักๆของการลดลงของพื้นที่ป่านักเรียนคิดว่ามีอย่างอื่นอีกไหมนะครับลองอภิปรายดูนะครับทีนี้เวลาพื้นที่ป่าลดลงนะฮะหลักๆแล้วเนี่ยเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับนะเอาง่ายๆเลย1พอป่าลดลงมากๆนะฮะน้ำก็ท่วมบ่อยขึ้นเพราะว่าปกติแล้วพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ชะลอน้ำนะครับเป็นพื้นที่ชะลอน้ำเวลาต้นน้ำลำธารหรือน้ำบนภูเขาเนี่ยที่เกิดจากการสะสมตัวของฝนของอะไรต่างๆที่มันตกมาสะสมในภูเขาเนี่ยถ้ามันจะไหลบ่าลงมานะครับสู่พื้นที่ราบด้านล่างถ้ามันมีต้นไม้คอยเบรกคอยชะลอไว้นะฮะปรากฏการณ์น้ำป่าไหลบ่าเนี่ยมันก็อาจจะมีความรุนแรงน้อยลงนะครับเราเชื่อว่าต้นไม้เนี่ยเป็นตัวดูดซับแรงตามธรรมชาติของน้ำนะครับถ้ามันไม่มีป่าแล้วนะครับเวลาน้ำมันไหลบ่าจากต้นน้ำตามธรรมชาติในภูเขา ไหลลงมาสู่ที่ราบมันก็ไหลอย่างเฉียบพลันฉับพลันมันก็เกิดเป็นภัยพิบัตินักเรียนนะเพราะฉะนั้นป่าเนี่ยก็สำคัญอันนี้เรื่องที่1หรืออย่างที่2คือต้นไม้ถ้ามันมีมากๆตามภูเขารากของต้นไม้มันก็คอยช่วยประคองไม่ให้เกิดภาวะดินถล่มนักเรียนนะฮะปัจจุบันถ้าต้นไม้ตามภูเขามันไม่มีหรือมันมีน้อยลงนะครับเวลาเกิดน้ำป่าไหลบ่านะครับหรือเกิดภาวะว่าฝนตกหนักเนี่ยมันก็ชะหน้าดินไม่มีต้นไม้ไม่มีรากต้นไม้คอยประคองไว้ดินมันก็ไหลถล่มนะครับมันก็เป็นปัญหาอย่างนี้เป็นต้นหรืออย่างข้อ3ข้อ4นะครับเราก็อาจจะขาดไม้ขาดการใช้ประโยชน์จากป่าหรือนะครับขาดน้ำครับเพราะท้ายสุดแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันเป็นตัวเก็บกักน้ำตามธรรมชาติทั้งหมดนี้เป็นผลลัพธ์นะครับที่เกิดขึ้นจากการที่พื้นที่ป่ามัน มีปริมาณลดน้อยถอยลงนะครับอ่ะ สรุปเล่ามาให้ฟังคาบสุดท้ายจริงๆว่ากะว่าจะพูดสั้นๆหน่อยเพราะว่าจบแล้วนะครับที่เราไล่เรียงมานะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่คลิปที่3จนถึงคลิปที่2เนี่ยครูมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์กายภาพคือเรื่องราวเกี่ยวกับลักษณะทางธรรมชาติของโลกเราไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติในเรื่องของเปลือกโลกนะครับพื้นดินบนบกธรรมชาติในเรื่องเกี่ยวกับอากาศธรรมชาติในเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่าแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ครูบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันจำเป็นมัน essential ต่อการดำรงชีพของพวกเราถ้าเราไม่มีพื้นดินเราอยู่ไม่ได้ไม่มีอากาศอยู่ไม่ได้ไม่มีน้ำไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นเราไม่สามารถพึ่งพาพวกนี้ได้เราก็คงตายกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายนะครับที่ครูอยากจะฝากทิ้งไว้นะเป็นการสรุปนะครับเรื่องปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์กายภาพที่ครูสอนมานะครับตั้งแต่คลิปที่3ถึง12เนี่ยคือครูอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับนะเขียนสรุปดูนะครับบรรยายหน้าที่ นะครับขององค์ประกอบทั้ง4ตามธรรมชาติ แล้วก็อยากให้แสดงให้เห็นนะครับเขียนอธิบายให้เห็นถึงความสัมพันธ์ขององค์ประกอบทั้ง4เชื่อมโยงเข้าหาชีวิตของมนุษย์เรา นะครับนะว่าไอ้4อย่างเนี้ย มัน โดยสรุปแล้วเนี่ยที่คุณเล่ามามันจำเป็นยังไงบ้างพื้นบกพื้นดินจำเป็นยังไงกับชีวิตเราอากาศเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรจำเป็นยังไงบ้างน้ำเนี่ยมีความจำเป็นยังไงกับชีวิต ชีวภาพคือสิ่งมีชีวิตอื่นๆต้นพืชสัตว์เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างและที่สำคัญให้เขียนเพิ่มเติมอีกอย่างด้วยคือเรียนลองเขียนซิว่าและไอ้4อย่างเนี้ยปัจจุบันมันกำลังเปลี่ยนไปอย่างไร นะครับธรณีภาคกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไรอากาศบนโลกกำลังเปลี่ยนอย่างไร น้ำท่าบนโลกมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไรบ้างมันเสื่อมโทรมแล้วมันเป็นยังไงบ้างหรือชีวภาพคือเรื่องป่าไม้สัตว์ป่าเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและไอ้ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วอ่ะมันทำให้ชีวิตมนุษย์เราอ่ะดีขึ้นหรือแย่ลง เราจะอยู่ได้นานไปอีกเท่าไหร่ นะครับ ความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเนี่ยมันส่งผลอย่างไรกับชีวิตเราบ้างลองเขียนอภิปรายมาดูโอเคเนาะเพราะว่าตอนนี้นักเรียนต้องเข้าใจนะโลกเราไม่เหมือนเดิมจริงป่ะประชากรบนโลกเรา 6,000 กว่าล้านจะ 7,000 ล้านคน เรามีการผลิตมีการบริโภคมหาศาลมีมลพิษมลภาวะเต็มโลกไปหมดมีความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นและมันกระทบกระเทือนธรรมชาตินะครับโลกเรามันไม่เหมือนเดิมอ่ะนะนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้มองโลกด้วยความเป็นห่วงว่าอีก200ปี500ปีข้างหน้ามันจะเหมือนเดิมแบบนี้ไหมลูกหลานเราจะอยู่ได้ไหมเราอย่าคิดถึงแค่ตัวเองนะเราคิดถึงคนอนุชนรุ่นหลังด้วยเขาจะอยู่ได้หรือเปล่า นะโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงครับนักเรียนแล้วลองคิดซิว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้นักเรียนคิดว่ามันดีหรือไม่ดี นะแล้วมันส่งผลอย่างไรบ้างเขียนอภิปรายมาโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันดีกว่าว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เราจะรับมือกับมันอย่างไรนะครับในบทถัดไปนะครับบทถัดจากนี้จะเป็นเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะไรไล่เรียงกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปที่2นะครับปรากฏการณ์ทางภูมิศาสตร์กายภาพแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน